สวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้ อ่าน้อยหน่าเปรูนะครับ ช่วงนี้ก็ติดผลแล้วนะครับ วันนี้ มันผลเนี่ยเขาสุกแล้ว แต่เขาอ่าน่าจะสุก มากไปนิดนึง แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ทานได้นะครับ ตัวเนี้ยน้อยหน่าเปรู ต่อให้ผิวดำทั้งผลนะครับ ผิวดำทั้งผลเลยก็ทานได้นะครับน้อยหน่าเปรู มันแล้วแต่คนชอบนะครับ texture ของเขาผมจะอธิบายก่อน น้อยหน่าเปรูเป็นน้อยหน่า ไม่ใช่ทั้งน้อยหน่าคลั่ง ไม่ใช่ทั้งน้อยหน่าหนังนะครับ พี่ๆลืม ลืม texture น้อยหน่าทั้งสองแบบไปก่อนสำหรับสำหรับคนที่เคยกินทั้งน้อยหน่าหนังและน้อยหน่าคลั่งนะครับ พี่ๆลืม texture สองชนิดนั้นไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว มาจินตนาการ texture ไปพร้อมกัน ผมจะพยายามอธิบาย texture กับเนื้อสัมผัสของเขาให้มัน ให้พี่ๆได้สัมผัสได้มากที่สุดนะครับ ว่ารสชาติเขากับ texture ของเขาไปในแนวไหนนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า ไม่เหมือนน้อยหน่าที่พี่ๆเคยกิน ผมบอกแค่นั้นนะครับ ตัวเนี้ย ไม่เหมือนไม่เหมือนน้อยหน่าที่พี่ๆเคยกินแน่นอนนะครับสำหรับ texture ตัวเนี้ย นี่ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชั่งกิโลกันก่อนนะครับ อันนี้กิโลนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเรามาชั่ง ผมว่าน่าจะประมาณสัก แปดขีด เจ็ดขีดกว่าๆแปดขีดประมาณนั้นแหละจากน้ำหนัก อันนี้ผมยังไม่ได้ชั่งนะ ผมลองลองกะโดยโดยประมาณ ผมว่าประมาณ เจ็ด จุดเก้าประมาณแปดไม่เกินแปดไม่เกินแปดขีดครึ่งอ่ะผมว่าน่าจะไม่เกินนั้นแหละ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน เท่าไหร่ พี่ๆเห็นไหม อ่า แปดขีด โอ้มันขยับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้ถ่ายแม่นด้วยนะครับแปดขีดเกือบแปดขีดครึ่งอะนะครับแปดร้อยฮะ แปดร้อยยี่สิบกรัมนะครับเกือบกิโลนะครับแปดร้อยยี่สิบกรัมเกือบกิโลเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ มาดู ลักษณะภายนอกของเขานะครับสำหรับน้อยนาตัวนี้น้อยนาเปรูตัวนี้นะครับหรือบางคนเรียกบิริบ้านะครับแต่ ผมจะเรียก อ่า ตามตามที่มาของเขานะครับก็คือถิ่นกำเนิดของเขาอยู่แถวเปรูนะครับเป็นน้อยนาอ่าน้อยนาพื้นเมืองของเขานะครับตัวเนี้ย แต่ มาอยู่ในประเทศไทยผมไม่แน่ใจว่าประมาณกี่ปีแล้วนะครับที่ที่ปลูกกันนะครับ โดย จากนักสะสมต้นไม้ พวกเรานี่แหละครับนำเข้ามามามาปลูกนะครับ ส่วนตัวแล้วต้นต้นเนี้ยที่ผมไปตัดมาเมื่อกี้อายุ ยี่สิบ ยี่สิบแปดเดือน ก็ สองปี สองปีนิดๆนะครับยี่สิบแปดเดือนก็สองปีนิดๆปีแรกช่วงสิบแปดเดือนติดลูกไปแล้วนะครับผ่านมาอีกสิบเดือนอันนี้ติดลูกอีกตัวเนี้ย ติดลูกอ่าปีที่แล้วติดลูกสี่รอบนะครับ ปีที่แล้วติดลูกสี่รอบในหนึ่งปีนะครับก็จะติดเป็นรุ่นรุ่นแรกนะครับอันนี้ก็รุ่นแรกนะครับรุ่นแรกรุ่นสองกำลังติดดอกนะครับก็จะมี ช่วง อ่า ตัวนี้จะเลยประมาณสักสามรุ่นถ้าต้นเขาสมบูรณ์นะครับเขาจะติดถึงสี่รุ่นสี่รุ่นเลยนะครับในหนึ่งปีนะครับตัวน้อยมหาเปรูเนี่ยนะครับ เขาจะติดถึงสี่รุ่น ถ้าดูแลต้นเขาสมบูรณ์นะครับ อ่า ปุ๋ยแนะนำปุ๋ยที่แนะนำผมแนะนำใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ผสมกับขี้วัว ขี้วัวพี่ๆเอาขี้วัวเก่าหนึ่งกระสอบ ไว้ใต้ต้นเลย เอาไว้ใต้ต้นตรงนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องไปแกะอะไรกระสอบนะครับ เอา อ่ากระสอบขี้วัวนะครับไปตั้งแล้วก็ผ่านะครับผ่าแล้วก็ อ่าไว้ตรงนั้นแหละ